นั้นปวดจะตายตายไหม ไม่ตายที่ปวดจะตายแล้วปวดจะตายมันหายเป็นเพราะ มันดับเฉยๆนี่เข้าใจไหม นี่มันเข้าใจยากตรงนี้แหละพวกเราก็เลยกลัวจะตายกลัวปวดจะตายอยู่แล้วไอ้กลัวปวดจะตายเนี่ยปวดจะตายไม่ตายนะเพราะตัวที่ตายนั้นมันไม่ปวด ตัวที่ตายคือร่างกายตัวปวดจะตายคือเวทนามันมีแต่เกิดดับเท่านั้นเอง อย่างนี้พอเข้าใจไหมครับมีแต่เกิดดับจิตมันปวดเป็นไหมจิต จิตก็ปวดไม่เป็นจิตมันรู้ว่าปวดเฉยๆรู้ว่าปวด รู้ว่ารู้สึกปวดเป็นตัวหนึ่งรู้สึกปวดเป็นตัวหนึ่ง ไม่รู้สึกอะไรเลยเป็นตัวหนึ่งไม่รู้สึกอะไรเลยก็คือกาย รู้สึกปวดก็คือเวทนารู้ว่ารู้สึกปวดคือจิต คิดว่าจะตายกลัวตายคือสังขารคือกิเลสคนละตัวกัน อย่างนี้เข้าใจไหมครับ ฉะนั้นถ้าเราไม่กลัวตายสักอย่างก็ไม่มีปัญหาอะไรปัญหาจึงไม่ได้อยู่ที่กายพังเวทนาเจ็บหรือจิตรู้ว่าเจ็บปัญหาอยู่ที่อะไรครับ อยู่ที่กลัวตายเพราะกลัวตายนี้เป็นกิเลสนั่นเอง นะฉะนั้นที่เราจะละนั้นไม่ใช่ละความตายไม่ใช่ละกายที่ต้องตายไม่ใช่ละทุกขเวทนาไม่ใช่ละการรู้ทุกข์ แต่ละ ความกลัวตายพอเข้าใจไหมครับอย่างนี้ละความกลัว ฉะนั้นถ้าไม่กลัวสักอย่างเนี่ยมันก็สบายไปอยู่ที่ไหนก็สบาย นะหมาจะกัดหรือ อะไรจะกัดเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาเพราะมันไม่กลัวตายนะแต่ถ้ามีความกลัวตายเป็นกิเลสขึ้นมา ไม่ต้องหมากัดยุงตัวเดียวกัด ก็กลัวตายทำไมกลัวตาย ยุงเป็นพาหะนำโรคโรคอะไรครับ ไข้เลือดออกรู้หมดเลยนะ นี่เห็นไหมแสดงความกลัวของเราเดียวอยู่ในสายเลือดเลยนะยุงกัดอันเดียวจะตายได้โอ้โห ว่าไปนู่นนะก็คิดไปอาจารย์คนยุงกัดแล้วตายก็มีนะก็ว่าไปก็คิดไปกลัวไปถ้างั้นก็ทำประกันชีวิตไว้หลายๆอันก็แล้วกัน นะก็แล้วแต่นี่เป็นอย่างนั้นใช่ไหม แต่ที่จริงแล้วคนที่ยุงไม่กัดมันตายไหม มันก็ตายเหมือนกันมันไม่ได้ตายเพราะยุงกัดหรอกมันตายเพราะมันเกิดมานะมันเป็นอย่างนั้นแต่พวกเราก็หลงคิดไปอย่างนั้นอย่างนี้ก็วุ่นอยู่นี่เรียกว่ามันกลัวตายอยู่ในสายเลือดเลยมันเป็นกิเลสนะมันชินมันชำนาญมากนะครับทำนองนี้ อันนี้ พูดเรื่องข้อปฏิบัติสติปัฏฐานถ้าเราปฏิบัติไปตามลำดับอย่างนี้แล้ว นะก็จะทำให้รู้จัก อุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์นะรูปขันธ์ นี่ก็เป็น ทุกข์เป็นของไม่เที่ยงเป็นของว่างจากตัวตนเวทนาขันธ์ก็เป็นของไม่เที่ยงสัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์พวกนี้ ก็ล้วนเป็นของไม่เที่ยงเป็นตัวทุกข์อุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์นั่นเองนะ พอรู้จักตัวทุกข์ตัวนี้แล้วก็จะรู้จักเหตุให้เกิดทุกข์เพราะเราก็พอรู้จักมาบ้างแล้วจากการเจริญสติปัฏฐานจากการมีเพ่งเล็งจ้องจะเอาอภิชฌาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็โทมนัสขึ้นมาก็จะเกิดข้อสรุปขึ้นมาได้ ว่าอ๋อความอยากความต้องการความรักความพอใจความติดความข้องความเพลิดเพลินในทุกข์นี่เองเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ จ้องจะเอาอันนั้นอันนี้จ้องจะเอาทุกข์อันนี้จ้องจะเอาสุขก็คือจ้องจะเอาทุกข์นั่นแหละจ้องจะไม่เอาทุกข์ก็คือจ้องจะเอาทุกข์นั่นแหละ ก็จ้องจะเอามีตัณหากับอันนั้นอันนี้อยากได้สุขไม่อยากได้ทุกข์คำว่าไม่อยากได้ก็คืออยากได้นั่นแหละ มันอันเดียวกันติดข้องนั่นเอง อันนี้แหละเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งทางใจรวมทั้งจะได้เกิดใหม่ในอนาคตด้วยนะเราก็จะเข้าใจ ว่าร่างกายที่เราได้มานั่งอยู่นี้ก็เป็นเพราะ ความติดข้องในอดีต นะถ้าเรามาติดข้อง ในปัจจุบันนี้อีกนะอดีตจะซ้ำรอยไหมครับ ซ้ำรอยฉะนั้นพวกเราเนี่ยถ้าเราสังเกตดูกิเลสต่างๆความโลภความโกรธความหลงเหตุการณ์ต่างๆจะซ้ำรอยอยู่เสมอ รวมทั้งวัฏฏะสงสารใหญ่ๆด้วยก็จะซ้ำรอยอยู่เป็นประจำรวมทั้งตอนนี้ก็โดนซ้ำรอยอยู่ด้วย ก็คือร่างกายนี้เป็นอุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ร่างกายนี้ได้มาจากอะไรได้มาจากความรักร่างกายในอดีต ความรักในอดีตนี้ทำให้เราได้ร่างกายนี้มาตอนนี้ทุกวันนี้เราก็รักร่างกายนี้อยู่เราก็จะได้ร่างกายอนาคตมาด้วยเป็นไงครับซ้ำเดิมไหมครับ ซ้ำเดิมนั่นเอง ฉะนั้นวัฏจักรวัฏฏะสงสารก็เลยเป็นที่วนของ ทุกข์กับทุกขสมุทัยนั่นเองมันอยู่ด้วยกัน นะเพียงแต่มันเชื่อมจากอดีตมาสู่ปัจจุบันและเชื่อมไปสู่อนาคต ยาวไปเรื่อยๆตอนนี้พวกเรานั่งอยู่นี่เห็นไหมเป็นก้อนทุกข์ก้อนทุกข์ก้อนนี้ได้มาจากอะไร ได้มาจากตัณหาอดีตได้มาจากอวิชชาอดีตได้มาจากกรรมอดีต ได้มาจากความรักติดข้อง อยากนั่นนี่ก็เลยได้มาถ้ายังอยากยังติดยังข้องอยู่เป็นไงครับ ชีวิตใหม่ก็รออยู่ในอนาคตก็แบบเดิมนี่แหละ ก็แบบที่ต้องมากินมาดื่มมา ง่วงเหงาหานอนมานั่งมายืนมามีครอบครัวมามีนั่นมีนี่เสร็จแล้วก็มาจากกันเหมือนเดิมทุกประการนี่พอเข้าใจไหมอย่างนี้ นี่แหละนะนี่แหละนะ อย่างนี้เรียกว่ารู้จักทุกข์กับรู้เหตุเกิดทุกข์มันอยู่ด้วยกัน เรียกว่ารู้ตัวมันด้วยรู้เหตุมันด้วยนี่เราต้องมองให้ทะลุเหตุก็เลยต้องมาเจริญสติปัฏฐานก่อนในเบื้องต้นเพื่อรู้จักตัวทุกข์แล้วก็ค่อยๆลึกเข้าไปเรื่อยๆเพื่อจะมีปัญญามากขึ้นและมองถึงเหตุมันด้วย เห็นตัวเราเนี่ยอยู่นี่ มองทะลุถึงเหตุด้วยว่าทำไมจึงมีเรามานั่งแก่อยู่ทุกวันนี้ จึงมาเกิดอยู่นี่จึงมาเป็นนั่นเป็นนี่ก็เพราะตัณหาอดีตเพราะรักตัวกลัวตายถ้าทุกวันนี้ยังรักตัวกลัวตายอยู่นี้ชาติหน้าจะเป็นยังไงครับ ต้องเดาอะไรไหมเนี่ย ไม่ต้องเดาอะไรก็คือต้อง อย่างนี้แหละ นี่พอเข้าใจไหม ฉะนั้นถ้าเรายังนอน กลิ้งเกลือกไปมา อย่าง ปัจจุบันนี้อนาคตต้องเดาอะไรไหมครับ ไม่ต้องเดาคืออ้วนนั่นเอง นะถ้าไม่ฟังธรรมะตอนนี้นั่งฟังธรรมะไปแป๊บเดียวก็ขี้เกียจอย่างนั้นอย่างนี้อนาคตต้องเดาอะไรไหม ไม่ต้องเดาก็ต้องมานั่งหงอยเหงาอาจารย์คะช่วยปฏิบัติแทนหน่อยค่ะอยู่อย่างเงี้ยขาอยู่ขออาศัยพึ่งบุญบารมีท่านไปหน่อยนะคะชายผ้าเหลืองชายผ้าขาวอะไรก็ไม่รู้นะ ก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละเป็นอยู่อย่างนี้ไม่ต้องเดาอะไรเลยอันนี้คือรู้จักทุกข์รู้จักเหตุเกิดทุกข์อยู่ด้วยกันเลยอยู่ด้วยกัน นะอย่างนี้ทำนองนี้แม้กระทั่งในครอบครัวในอะไรที่ มีนั่นมีนี่เราก็จะรู้จักว่าอ๋อถ้ายัง ติดยังคล้องอยู่ก็ต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกนะแต่ถ้าเข้าใจแล้วเราก็จะรู้จักว่าโอ้ทุกข์นี่ มันเป็นอย่างนี้ก็ต้องบริหารไปแล้วมันได้มาจากของเก่าฉะนั้นเราจะต้องไม่เหมือนเก่าแล้วเพราะถ้าเป็นเหมือนเก่ามันก็จะได้อันเก่าทำอย่างเก่าจะได้อันใหม่ได้ไหม ไม่ได้ทุกวันนี้เราทำอย่างเก่ากินอย่างเก่านอนอย่างเก่าคิดอย่างเก่าเราจะได้อะไรครับ ได้ของเก่า เพราะเราทำอย่างเก่าโอ้อย่างนี้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้วเราจะต้องทำอย่างใหม่ คิดอย่างใหม่พูดอย่างใหม่จึงจะได้ของใหม่แต่ไม่ต้องหาสามีใหม่ ไม่ต้องหาภรรยาใหม่แค่ เห็นอย่างใหม่ๆคิดใหม่ๆพูดใหม่ๆทำใหม่หมดจากเดิมมันผิดมันถูกหมดมันก็ไม่ได้ของเก่าไม่ได้ของเก่า ก็ถึงนิพพานไม่มีทุกข์ของเก่าคือทุกข์นั่นเอง มันเป็นของประจำสังขารฉะนั้นเกิดแก่เจ็บตายนี้มันเป็นของประจำโลกเป็นของเก่ามันไม่ใช่ของใหม่อะไร นะพวกเราก็เคยตายมาหลายรอบแล้วจะตายอีกครั้งหนึ่งเป็นไงครับ เจอของเก่าอยู่แล้ว สบายใจไหมครับเดี๋ยวเจอของเก่าอีกแล้ว บางท่านเจอของใหม่ไม่เคยเจอเลยเอ้าก็ชาตินี้ไม่เคยเจอชาติที่แล้วเจอมาต้องไม่รู้กี่รอบแล้วนี่เป็นอย่างนั้นบางคนก็โดนด่าทีนึงก็เหมือนกับเจอของใหม่อย่างนั้นมันจะใหม่ทำไมโดนด่ามาไม่รู้กี่20รอบแล้ว นี่มันเป็นอย่างนี้เห็นไหม สรุปแล้วมีแต่ของเก่าๆทั้งนั้นเลยในวัฏฏะสงสารเมียก็ของเก่าแต่เมียใหม่นั่นแหละแต่ของเก่าภรรยาลูกก็ของเก่าๆเอาของเก่าๆมาทำทั้งนั้นแหละก็กิเลสมันก็เก่าตัวเดิมโลภโกรธหลงมันก็ไม่ได้แปลกอะไรฉะนั้นมันสร้างอะไรขึ้นมันจะสร้างของใหม่ได้ไหมกิเลสเนี่ย มันไม่ได้หรอกมันก็อย่างนี้แหละวนไปวนมานี่มันเป็นอย่างนี้ นะฉะนั้นถ้าท่านปฏิบัติธรรมไปแล้วท่านได้สังเกตท่านจะรู้สึกว่าจิตใจของเราก็ดีกิเลสก็ดีความทุกข์ก็ดีมันเหมือนเก่ามันคล้ายๆเดิม และเราจะเบื่อ ว่าต้องมาเป็นอย่างนี้อีกแล้วโดนด่าจะต้องมาทุกข์อีกแล้วจะต้องมาคิดมากอีกแล้วกับคนนั้นนิสัยไม่ดีก็ต้องมาคิดมากเพราะเขาอีกแล้วต้องมากลัวตายอีกแล้วต้องมาอันนั้นอันนี้อีกแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ นะและก็เข้าใจชัดว่าถ้าเราทำอย่างเก่าก็จะได้อย่างเก่า เพื่อจะไม่ได้อย่างเก่าเราก็ต้องทำอย่างใหม่ก็เลยต้องเปลี่ยนเป้าหมายว่าเราจะไม่ไปทางทุกข์แล้วเราเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยเห็นไหมรู้จักทุกข์รู้จักเหตุเกิดทุกข์ทุกข์คืออุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเราได้กำหนดรอบรู้ได้รู้จัก นะสมุทัยคือตัณหาคือความอยากคาดหวังต้องการด้วยอำนาจอวิชชาความอยากความต้องการ ความพอใจยินดีติดข้องเรารู้จักแล้ว ที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เป็นทุกข์อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะเรายินดีเพลิดเพลินติดข้องนั่นแหละถ้าเราเพลิดเพลินยินดีติดข้องเช่นเพลิดเพลินยินดีกับดูหนังละครเพลิดเพลินยินดีกับอันนั้นอันนี้เราก็จะทุกข์อีกเหมือนเดิม จะไม่ต่างเดิมเพราะว่าเราทำอันเดิม ทำเหตุอันเดิมก็จะได้ผลอันเดิมๆนั่นเองทำเหตุให้เกิดก็เท่ากับทำเหตุให้ตายมันเป็นอย่างนั้นนะถ้าเราเพลินอยู่มันก็จะวนเนี่ย ดูหนังละครแล้วก็เพลินบางท่านก็เข้าไปในรายละเอียดมากดู อเจ้าสมัยอยุธยาเป็นต้นเขาก็แหมรู้สึกว่า เรานี่ไม่ธรรมดาเป็นคนไทยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานมาจากสมัยอยุธยาอย่างนั้นอย่างนี้มีประวัติศาสตร์โอ้ชาติเก่าๆเราคงเป็นอเจ้านั้นอเจ้านี้อะไรก็ว่าไปแท้ที่จริงหาเป็นเช่นนั้นไม่พอความเป็นจริงแล้วในสมัยอยุธยานั้นตัวเองเกิดเป็นแมว ดูสิ ความเป็นจริงกับความคิดมันต่างกันอย่างฟ้ากับเหวขนาดนั้นยังจะหลงอีกนี่มันเป็นอย่างนั้นนะดีไม่ดีไม่ใช่แมวไทยด้วยเป็นแมวเขมรนี่ ดูสิมันจะเป็นยังไงต่อไปอีก นะดูมันจะหลอกเราไปนานไหม นี่แหละคือตัณหาไหมนะมันจะหลอกเราให้เพลินอยู่กับอันนั้นอันนี้มีอะไรมาหลอกมาหลอนเราไปเรื่อยหลอกหลอนไปนะแต่เราบอกว่าดีนะช่วยหลอกหลอนฉันหน่อยนะช่วยพูดเพราะๆหน่อยนะช่วยทำอาหารอร่อยๆให้กินหน่อยนะ ใครหลอกหลอนเรานี่ดีมากเขาคิดอย่างนั้นนะนี่มันหลงอยู่ นะนี่แหละพวกเราก็เลยต้องมารู้จักทุกข์ก่อนพอรู้จักทุกข์จะรู้จักเหตุ ว่าเพลินเมื่อไหร่มันทุกข์เมื่อนั้นเลยและถ้าทำเหตุอย่างนี้อีก ผลก็จะเหมือนเดิมอีก ฉะนั้น พวกเราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าพวกเราก็จะต้อง ให้หมดตัณหาอย่าไปเพลิดเพลินยินดีกับทุกข์เพราะเพลินยินดีกับทุกข์มันก็จะได้ทุกข์ อย่าไปทำเหตุให้มันเกิดทุกข์เพราะทำเหตุให้เกิดทุกข์ ก็เหตุมันก็ ก็ทำเหตุมันก็ต้องได้อยู่แล้วนะฉะนั้นเราก็ต้องเลิกทำ ก็คือทำให้มันหมดตัณหาให้มันสิ้นตัณหา หมดตัณหาสิ้นตัณหาสิ้นกิเลสไม่ทำตามกิเลส ก็เป็นทุกขนิโรธะนะเป็นความดับของทุกข์ ไม่มีทุกข์เกิดขึ้นเป็นภาวะไร้ทุกข์เพราะทุกข์มันเกิดจากกิเลสเกิดจากตัณหา ไม่มีเหตุให้ทุกข์เกิดทุกข์ก็ไม่มีก็เท่านั้นเองเพราะทุกข์มันเกิดจากเหตุนะตอนนี้เราเป็นทุกข์แล้วมันเกิดจากเหตุคือตัณหาอดีตแต่ชาติปัจจุบันเราไม่มีตัณหาแล้วทุกข์อนาคตจะมีไหม ไม่มีเพราะมันหมดเหตุแล้วแค่นั้นแหละแค่นี้จริงๆนะเนี่ยทุกปัจจุบันเรามีแล้วมาจากตัณหาในอดีตถ้าปัจจุบันเราเพลินอยู่ก็ทุกข์ในอนาคตแน่นอนเพราะมันทำอย่างเดิมแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่แล้วเราเปลี่ยนใหม่ไม่เพลินไม่ยินดีไม่ติดไม่คล้องแล้ว ก็ดับแล้วดับทุกข์นะเราก็มาปฏิบัติตามทางดำเนินตามมรรคที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ก็คือ อริยมรรคมีองค์8ประการอันนี้พูดแบบสมบูรณ์ที่เราปฏิบัติสติปัฏฐาน4มาตามลำดับนี้เราจะมาถึงจุดนี้มาถึงจุดที่เราเข้าใจครอบคลุมทั้ง4ประเด็นนี้ถ้าเข้าใจครอบคลุม4ประเด็นนี้เราจะไม่มีวันหลงอีกต่อไป เราจะละกิเลสประเภทตัวที่ก่อกวนจิตใจที่เป็นตัวหลอกลวงทำให้เราเข้าใจผิดที่เลวร้ายได้ก็คือละสักกายทิฏฐิละวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสได้ ละสักกายทิฏฐิความเห็นผิดในสิ่งที่มีจริงนี้เราจะ ละได้จะละความเห็นผิดจะรู้สิ่งที่มีจริงว่าสิ่งนั้นมันมีจริงก็คือขันธ์ห้าหรือทุกข์นั้นมีจริง ส่วนสุขเป็นแค่ความรู้สึกเท่านั้นเองเป็นส่วนหนึ่งของทุกข์เท่านั้นสุขนี้เป็นแค่เวทนาส่วนทุกข์นี้เป็นสัจธรรม เป็นทุกขอริยสัจนี่อย่างนี้เราจะเข้าใจ นะเราจะไม่บอกว่าสุขจริงอีกต่อไปส่วนทุกข์นี้จริงแน่นอน นี่เห็นไหมมันต่างกันเราจะเข้าใจ จะเลิกเข้าใจผิดจะเลิก นะเลิกเข้าใจผิด เห็นขันธ์ห้าไม่มีตัวตนรูปก็ไม่มีตัวตนเวทนาก็ไม่มีตัวตนสัญญาก็ไม่มีตัวตนสังขารทั้งหลายบุญบาปดีชั่วก็ไม่มีตัวตนวิญญาณก็ไม่มีตัวตน เป็นอนัตตาไม่มีตัวตนไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนศูนย์คนศูนย์สัตว์ มีสัตว์ศูนย์ตัวมีคนศูนย์คนอยู่ในผมขนเล็บฟันหนังอยู่ในความรู้สึกสุขทุกข์ต่างๆมีศูนย์คนนะ50มาบวกกันได้เท่าไหร่ครับเนี่ย ได้ศูนย์นะฉะนั้นอย่าลืมบวกกันบ่อยๆบวกกันแล้วได้ศูนย์นะศูนย์คือไม่เหลือสักคนเดียวไม่มีสักคนเดียวบวกกันนะอย่างนี้เราก็เลยต้องหัดแยกแยะศูนย์ออกไปให้หลายๆศูนย์ อย่างเช่นรูปขันธ์นี่หนึ่งศูนย์แล้ว นะ ทีนี้บางคนยังไม่ชัดก็ต้องแยกรูปขันธ์ออกเป็นธาตุสี่นั่นก็สี่ศูนย์ออกไปแล้ว ในธาตุสี่ธาตุดินนี่ก็ ผมขนเล็บฟันหนังก็แยกออกไปกระจายออกไปก็บวกกันเท่าไหร่มันก็เท่าเดิมนั่นแหละคือ ศูนย์เราต้องการค่าเท่าเดิมนี้ต้องการปัญญาตัวนี้ฉะนั้นแต่ละคนก็แยกแยะมากน้อยตามอัธยาศัยที่ต้องการคือปัญญาเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเราของเขา นะมันเป็น อนัตตาไม่ใช่ตัวตนอันนี้นะให้ละสักกายทิฏฐิละความเห็นผิดว่ามีตัวมีตน มีแต่สิ่งที่เป็นจริงคือขันธ์ห้ามีจริงมีแต่ทุกข์ที่มี มีแต่เหตุเกิดทุกข์มีแต่ความดับทุกข์และมีหนทางให้ถึงความดับทุกข์แต่เราผู้เป็นทุกข์มีไหม ไม่มีแต่มีทุกข์นะมีขันธ์ห้า แต่เราผู้เป็นทุกข์นี้ไม่มีฉะนั้นไม่จำเป็นต้องถามถึงเราผู้เป็นสุขเพราะเราผู้เป็นทุกข์นี้ยังไม่มีเลย นะนี่อย่างนี้แต่ทุกข์มี นะทุกข์เกิดทุกข์ดับแต่เราผู้เกิดผู้ดับนี้ไม่มีทุกข์เกิดเพราะเหตุเพราะปัจจัยหมดเหตุหมดปัจจัยก็ดับไปนี่มันเป็นสัจธรรมเป็นความเป็นจริงนะเหตุเกิดทุกข์ก็มีแต่เราก็ไม่มี ผู้สร้างนู่นนี่นั่นอะไรที่เป็นตัวเป็นตนผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีไม่ต้องอาศัยพระเจ้าสร้างแค่กรรมที่เกิดจากอำนาจอวิชชานี้ก็รับไม่หวาดไม่ไหวแล้วพวกเราเกิดไม่จบไม่สิ้นอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมีให้ผู้ยิ่งใหญ่มาบีบคั้นให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเลยไม่ต้องมีเทวดาฟ้าดินมาบีบคาถานั่นคาถานี่มาบีบให้เราเป็นนั่นเป็นนี่แค่กรรมที่เราทำมาบีบนี่เป็นไงครับ ก็เดี้ยงจะแย่อยู่แล้วไม่หวาดไม่ไหวอยู่แล้วไม่ได้มีตัวตนอะไรก็มีแค่ กิเลสกรรมนี่แหละวุ่นวายอยู่อย่างเงี้ยนะมีเท่านี้ไม่ได้มีตัวมีตนอะไรมีทุกข์มีเหตุเกิดของทุกข์มีความดับทุกข์คือนิพพานแต่คนพูดถึงนิพพานนั้นมันไม่มี นะแล้วก็มีมรรคแต่คนเดินมรรคนั้นไม่มี ไม่มีคนเดิน เวลาเราเดิน จึงต้องหาดูให้ดีๆว่ามีคนเดินไหมถ้ามีคนเดินมันผิดอยู่เดินจงกรมมีคนเดินไหม ไม่มีแต่มีการเดินจงกรมการเดินจงกรมมันเป็นอะไรเป็นมรรค เป็นมรรคเป็นทางดับทุกข์เป็นอุบายเป็นเทคนิควิธีฝึกมรรคอย่างนี้เข้าใจไหมครับ ให้เราแยกแยะอย่างนี้ให้ชัดเจนให้เห็นชัดๆให้รู้จัก ความไม่มีตัวไม่มีตน เรียกว่า ทำให้มันละสักกายทิฏฐิด้วยการปฏิบัติอย่างที่ผมกล่าวมาตามลำดับแบบย่อๆนี่ จนถึงเห็นอริยสัจนี่จะละตัวนี้ได้มันจะค่อยๆละมาเรื่อยจนกระทั่งมันหมดในที่สุด นะละสักกายทิฏฐิ ละวิจิกิจฉาความลังเลส